สวัสดีครับ Hornet Cable ครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงเกม WarCraft Rumble ต่อนะครับ โดยคลิปนี้จะแปลความสามารถของทุกตัวละครเลยนะครับ ที่มีอยู่ในเกมให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ เป็นภาษาไทยด้วย ก็ต้องขอบคุณทาง Mentius นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของคลิปที่เป็นฝรั่งเนี่ย ซึ่งเขาอัด footage นะครับของทุกตัวละครในเกมเลยนะ แล้วก็พูดอธิบายไปด้วย โดยผมก็จะขออนุญาตเอ่อเอามาพูดแปลเป็นภาษาไทยนะครับ และอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ เพราะว่าในโซนไทยเนี่ย หรือคนไทยของเราก็ยังไม่ได้เล่นเกมในช่วง beta หรือช่วง Early Access ทดสอบนะครับ ก็เลยจะอาศัยข้อมูลนะครับจากคนนี้นะครับ แล้วก็จากหลายๆแหล่งนะครับ ผมจะมาพูดอธิบายให้ฟังเผื่อเพื่อนๆเนี่ยเวลาเล่นก็จะได้พอรู้ตัวละครแต่ละตัวคร่าวๆเนี่ยเผื่อจะมาจัดทีมหรือมีคอนเซปต์มีแนวทางการเล่นในใจนะครับ เพื่อที่จะเตรียมตัวก่อนที่ตัวเกมจะออกนะครับ ในเดือน November เดือนหน้าของเราแล้วนะครับ ก็ใกล้เข้าไปทุกทีแล้วนะครับอ่ะเขาก็จะอธิบาย หกสิบ กว่าตัวเลยนะ ผมก็อาจจะแบ่งเป็น part ๆนะครับ หลายคลิปหน่อยเพราะว่าน่าจะนานเป็นชั่วโมงอยู่นะครับ ถ้าแปลทุกตัวละครจริงๆนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมตัวที่หนึ่งนะครับคือ Harvest Golem นะครับ ก็เป็นตัวแท้งโดยกำเนิดนะครับ โดยตัวนี้ก็บทบาทก็คือแท้งนะครับ ความสามารถพิเศษของตัวนี้ก็คือเมื่อเจ้าตัวนี้ตายแล้วเนี่ยนะครับ จะเกิดเกิดใหม่ขึ้นมาหนึ่งทีนะครับ โดยก็คือมีเหมือนมีสองชีวิตนั่นแหละนะครับ ก็เป็นตัวแท้งและเกิดใหม่เนอะโอเค อันต่อมานะครับ ก็คือ skill Blizzard นะครับ skill นี้ก็จะเป็น skill ที่สามารถที่จะร่ายลงในพื้นที่ตรงไหนก็ได้นะครับ ในการต่อสู้ ซึ่งจะต่างจากอ่าอย่างเมื่อกี้นะครับ ตัวละครเมื่อกี้ที่ชื่อว่า Harvest Golem ก็คืออันนั้นก็คือเราต้องวางตัวมินินะครับ ไว้ในหรือตัวละครเนี่ยผมเรียกว่ามินิแล้วกันนะครับ วางตัวมินิเนี่ยไว้ในโซนที่ตัวที่เขากำหนดไว้แล้วนะครับ ที่เราวางตัวละครได้ เช่นจุดเกิดหรือตัวที่ป้อมป้อมของเราอะไรเงี้ยนะ แต่ Blizzard เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะไล่ไปตรงจุดไหนก็ได้นะครับ ก็ทำ damage ปกตินะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ อันต่อมานะครับจะชื่อว่าเอ่อ Save Pilot นะครับ อันนี้ก็ไล่ลงที่ไหนก็ได้เหมือนกันนะครับ ในแผนที่ แต่พอไล่เสร็จแล้วนะครับ นอกจากทำ damage หลักๆ แล้วนะครับ จะมีเจ้าตัว gnome นะฮะ ผมชมพูเนี่ยนะฮะ ค่อนข้างผมเด่นเลย พอตกลงมาปุ๊บนะครับ เขาก็จะยิงสามารถชาร์จแล้วก็ยิงปืนทำ damage ได้ด้วยนะครับ ก็คือเป็นตัวละครที่ตกลงมาจากเครื่องบินนั่นเองนะครับ ก็ <coughs> จะมี ความสามารถพิเศษด้วย โดยถ้าไม่โดนฆ่าเนี่ยเขาก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยิงตัวยิงตัวยิงตัวละครอื่นๆได้นะครับ อันต่อมานะครับก็จะเป็น <coughs> เอ่อชื่ออะไรนะแป๊บนึงนะครับ Griffon Rider มั้งเดี๋ยวผมลองดูนะเขาจะกดเข้าไปข้างในให้ไหม <laughs> ไม่กดนะครับอ่ะเอาเป็นว่ามันคือ Griffon นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวแบบที่บินได้นะครับ ตัวละครที่บินได้ โดยตัวละครที่บินได้เนี่ยความสามารถก็จะตกลงกว่าตัวละครที่เดินดินนิดหน่อยนะ แต่ตัวนี้ก็ทำ damage ได้ไม่มากนะครับ กลางๆนะครับ แต่เป็นตัวละครที่บินได้แล้วก็ ตีไกลนะครับ แล้วก็ ค่าร่ายน้อยนะร่ายแค่สองเองนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะคือตัวที่ชื่อว่าเอ่อ Footman นะครับ Footman เนี่ยก็ร่ายห้าเลยนะครับ ความสามารถก็คือเวลาลงมาก็จะเป็นตัวแทงนะ โดยออกมาทั้งหมดสี่ตัวเลยนะครับ โดยก็บทบาทก็คือนี่แหละฮะแทงนะครับ แต่มีค่าร่ายถึงห้าเลยนะ ก็จะถือว่าช้านะสำหรับเกมนี้ส่วนใหญ่สูงสุดก็น่าจะหกนะครับ ถ้าจำไม่ผิด หกหรือเจ็ดเนี่ยแหละนะเอ่อห้านี้ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยกับการที่ได้ตัวแท้งห้าตัวนะครับ <coughs> อ่ะตัวต่อมาคือว่า Worgen นะครับ Worgen เนี่ย <coughs> เกิดขึ้นมานะครับ มันจะมีความสามารถซ่อนตัวเลยนะครับ หรือว่าแบบ stealth นะครับ ซึ่งจะทำให้ตัวละครอื่นเนี่ยไม่สามารถตีได้นะ ไม่สามารถตีเราได้นะ ก็เป็นตัวตีใกล้ตัวหนึ่งครับ อันต่อมานะครับ อันนี้ร่ายหกเลยนะครับ เป็นตัวละครที่ชื่อว่า Mountaineer นะครับ โดย <coughs> ร่ายหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ จะได้ตัวละครทั้งหมดสองตัวเลย เป็นตัว อ่า เป็นตัว Dwarf นะครับ ที่เป็นยิงยิงปืนเป็นอาชีพ hunter เนี่ย กับเจ้าหมีนะครับ ที่เป็นตัวตีใกล้ก็เป็นแท้งของเรา โดยร่ายหนึ่งครั้งก็จะได้ทั้งแท้งแล้วก็ทั้งตัวตีไกลในอันเดียวนะครับ ก็ได้ถึงหกเลยนะ ก็เป็น combo นะครับในในการ์ดในมินิเดียวนะครับ อันต่อมานะครับเป็น skill ชื่อว่า Arcane Blast นะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะร่ายลงที่ไหนก็ได้ในแผนที่นะ แต่ค่าด้วยค่าร่ายที่หนึ่งเนี่ยก็ สามารถที่จะแบบเคลียร์ตัว monster ที่แบบไม่แข็งแกร่งมากนะครับ สามารถใช้เคลียร์ได้ในทีเดียวเลยนะครับ ด้วยค่าร่ายที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ในการ cycle ไปที่มินิตัวอื่นๆได้นะครับ ในการจั่วการ์ดมินิใบใบอื่นๆได้ให้เร็วขึ้นนะครับ ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับใบนี้ ไว้เคลียร์พวกแบบเป็นไก่อะไรเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ อันต่อมาก็จะเป็น skill Holy Nova นะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill heal นะครับ ก็จะเป็น heal แล้วก็ heal over time ต่อไปนะ ก็แต่ผมว่าอันนี้ไม่ถ้าไม่ใช่เล่น deck heal เนี่ย อันนี้ก็ไม่ค่อย work เพราะว่าร่ายทั้งสามเลยนะ ผมว่าร่ายเยอะไปหน่อยนะครับ มันก็ เอาไปเราสามารถเอาไปเรียกมินิตัวอื่นๆที่ค่าร่ายสามได้นะครับ ยกเว้นจะเล่น deck heal นะ ก็ก็ต้องลองดูว่าเนี่ยเห็นไหมมัน heal heal หกร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็มี ความกว้างเท่านี้ radius นะครับห้านะเขาอธิบายไว้นะครับ อ่าอันต่อมานะครับเป็น อีแรงนะครับ Vulture นะครับ Vulture เนี่ยไล่แค่หนึ่งเองนะ เป็นตัวแบบบินได้นะครับโดยจะปลุกไอ้ Vulture มันเนี่ยสองตัวนะครับแต่ถ้าเจ้า Vulture เราเนี่ย ฆ่า monster ฆ่ามินิ ได้แล้วเนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นอีกเราจะเรียกพวกเป็นอีแรงตัวอื่นๆเข้ามาในฉากด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นว่าถ้าไว้เคลียร์ตัวเล็กๆเนี่ยนะครับเราสามารถจากอีแรงสองตัวเราเนี่ยเราสามารถที่จะ เพิ่มเป็นอีแรงสี่ตัวหกตัวสิบตัวอย่างเงี้ยได้อย่างง่ายดายแล้วก็สามารถทำ damage ได้สูงนะถ้าคู่ต่อสู้ไม่สามารถ ยิงอากาศได้ด้วยเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างจะลำบากเลยนะครับ อันต่อมานะครับเป็น ตัวไล่หนึ่งอีกเหมือนกันนะครับ อ่าเมื่อกี้อีแรงเป็นแบบบินได้นะอันนี้เป็นแบบ เป็น raptor นะครับชื่ออะไรสักอย่างไหนแต่ผมเร่งเร่งจอไปดู เอ่อ พี่กดหน่อยพี่กดชื่อให้หน่อยจำชื่อไม่ได้ อ่าชื่อว่า raptor เนี่ยตรงๆนะครับ โดยเจ้า raptor เนี่ยนะครับเมื่อเราเอ่อลงไปเรื่อยๆซ้ำหลายๆครั้งเนี่ยนะครับในแต่ละครั้งเนี่ยที่เราไล่เนี่ยเราก็จะได้จำนวน raptor ที่สูงขึ้น แต่ก็ต้องแลกมากับ จำนวนค่าร่ายนะครับหรือใช้โกเนี่ยในการร่ายที่สูงขึ้นด้วยนะครับ ตอนแรกร่ายหนึ่ง ออกมาหนึ่งตัวต่อมาก็ออกมาสองตัวครั้งที่ต่อไปก็ออกมาสามตัวนะครับอันนี้แต่ตัวนี้ผมจำไม่ได้ว่า เพิ่มค่าร่ายเพิ่มทีละหนึ่งด้วยหรือเปล่านี้ไม่แน่ใจนะครับอันต่อมาเป็น Prowler นะครับตัวนี้ก็เป็น มี skill charge นะเป็นตัวตีใกล้เป็นหมานะครับสามารถที่จะชาร์จใส่ตัว ศัตรูได้นะครับมินิศัตรูได้โดยเหมาะนะครับที่จะทำ damage เกี่ยวให้กับตัวยิงไกลคู่ต่อสู้นะครับแทนที่จะโดนยิงสองรอบก่อน อันนี้ก็สามารถที่จะชาร์จเห็นไหมตีเข้าไปใส่ คู่ต่อสู้ได้ก่อนที่คู่ต่อสู้จะยิงอีกนะครับอันนี้ก็ไว้จัดการตัวยิงไกลของคู่ต่อสู้นะครับ อ่าโอเคอ่ะอันนี้เขากดดู talent ให้ด้วยนะครับว่ามีอะไรบ้างก็ มี skill อ่ะอันแรกนะครับ talent นะครับมี skill ที่ชื่อว่าสามารถ พอเกิดมาปุ๊บนะครับมี stealth ซ่อนตัวเลยนะครับหรือ stealth นะครับแล้วถ้าชนคู่ต่อสู้ก็ อ่าไหนอ่าไม่ทันจะ จะติด stun นะครับเมื่อเมื่อออกมาตีคู่ต่อสู้ครั้งแรกนะครับ ก็ถือว่าดีอันหนึ่งนะก็มีมี talent อยู่หลายอันอยู่นะครับ เอ่ออ่ะเดี๋ยวผมพูดอันต่อมา อันต่อมานะครับเป็นเอ่อชื่อว่า Spiderling นะครับ Spiderling ตัวนี้น่าจะยิงตีตีเป็นแบบ เอ่อแบบแบบ magic นะครับ ก็คือเป็น Elemental ก็คือสามารถที่จะทำ damage แบบทะลุเกราะได้เลยนะครับก็เหมาะกับการใช้เคาน์เตอร์หรือแก้ทางตัวละครถึกๆที่ มี เอช พี ที่สูงนะครับ อ่านะครับผมได้ดูต่อไปนะครับ อ่ะอันนี้เรามาดูที่ talent บ้างนะครับ ก็จะมี สามอันให้เลือกนะครับ ก็แต่เราก็ต้องไปซื้อ talent มานะครับหมายถึงว่าใช้โกซื้อ อ่าโดยจะอันนี้จะยังไม่มีให้เลือกทันทีนะครับ เล่นต้องเล่นต่อไปสักพักถึงจะมีให้เลือก โดย talent อันแรกก็จะเป็น บอกว่าถ้าไอ้ไอ้แมงมุมเราตายเนี่ยนะครับ จะทำให้คู่ต่อสู้รอบข้าง ติดพิษด้วยนะครับ talent อันต่อมาก็คือ Frostbite นะครับทำให้ตีแล้วคู่ต่อสู้ติด frost นะครับ ก็จะเดินช้าลง ส่วน Envenom เนี่ย ก็คือ อันอันที่สาม talent อันที่สามนะครับทำให้คู่ต่อสู้เนี่ย โดน damage แรงขึ้นเท่าตัวนะครับ โดย damage นั้นก็คือ damage ชนิด Poison นะครับ ก็แล้วแต่ความชื่นชอบนะครับว่าจะเลือกเป็นไหนนะครับ อันต่อมาก็คือ Murloc Tidehunter นะครับ เป็นตัว ยิงไกลนะครับ ราคาไล่แค่สองเองนะครับ อันนี้ก็เหมาะที่จะไว้เคาน์เตอร์ ตัวละครที่บินได้ของคู่ต่อสู้นะครับ ก็ไล่แค่สองแล้วก็โผล่มาสองตัวนะครับ หรือก็ไว้ เดินตามตัวแท้งอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าเป็นตัวยิงไกลแล้วก็สามารถ ตีตัวละครที่บินได้ด้วยนะครับ ตัวละครต่อมาเป็น No Brute นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเชิงแท้งนะครับ ความสามารถของตัวนี้ก็คือ สามารถที่จะตีหมู่นะครับ ตีกวาด เหมาะที่จะเอาไว้เคลียร์ ศัตรูที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มนะครับ เนี่ยนะฮะจะเขียนว่าเป็น เอ โอ อี นะครับ Area of Effect หรือตีหมู่นะครับ แล้วก็มี เอช พี ที่โอเคอยู่นะ โดยไล่แค่สามนะครับ ก็เป็นแท้งด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ไว้เคลียร์เนี่ย ไว้เคลียร์ตามรูปเราไปเคลียร์พวกไก่พวก เอ่อ raptor อย่างที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้นะที่มันอาจจะมาเป็นฝูงๆนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะ ที่จะมาเคลียร์ เอ โอ อี นะครับ skill ต่อมาอันนี้เป็นเป็นเวทนะครับ skill นะครับ เวทที่ชื่อว่า Polymorph นะครับ หรือเสกแกะนั่นเอง เสกแกะเนี่ยเราสามารถที่จะเคาน์เตอร์ ศัตรูนะครับ ที่มีความแข็งแกร่งหรือแก้ทาง ตัวละครที่เราแพ้ทางอะไรเงี้ยนะครับ โดยตัวละครที่โดนก็จะกลายเป็นแกะเลยนะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะ ก็จะไปให้เคาน์เตอร์เช่นสมมุติอย่างเมื่อกี้นะครับไอตัวที่คู่ต่อสู้เขาเสกแกะเนี่ยมันตีหมู่ถูกไหมแต่เรามีไก่เยอะเราก็เสกแกะไปทำให้เราไก่ของเราเนี่ยไม่โดนแก้ทางนะครับ โดย ไล่แค่สามนะผมมองว่า skill นี้ดีมากในทั้ง การเล่นแบบตะลุยด่านหรือทั้งแบบ พี วี พี สู้กับคู่ต่อสู้นะครับ โดย talent เนี่ยถ้าอัพเนี่ยยิ่งดีขึ้นไปใหญ่เลยนะ โดยอันแรกเนี่ย ก็คือถ้า ถ้าแกะของเราไอ้คู่ต่อสู้ที่โดนเสกแกะเนี่ยนะครับ โดนฆ่าเราก็จะได้ตังค์เพิ่มมาหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งโกเลยนะ เรื่องที่สอง อันนี้ผมว่าดีอันแรกนะ เหมือนกับลดค่าไล่ จากไล่สามอ่ะเหลือไล่แค่สองเองนะครับ ถ้าเราฆ่าคู่ต่อสู้ตัวนั้นได้เลยนะครับ ส่วน Exploding Sheep อันที่สองก็คือ ถ้าแกะเราแกะที่เราเสกแกะไปตายนะครับ ก็จะทำ damage รอบข้างใส่ศัตรูด้วย ส่วนอันที่สามก็จะเป็นทำให้อ่า disable นะครับ หรือการอายุระยะเวลาการเสกแกะเนี่ยนานขึ้นเท่าตัว แต่ข้อเสียก็คือทำให้เลือด เอช พี ของมินิที่โดนเนี่ยนะครับฟื้นฟูได้เร็วขึ้นนะครับอ่ะอันต่อมาถึงไหนแล้วอ๋ออันนี้เป็นเออมันชื่ออะไร Angry Chicken นะครับ เป็นไก่ไก่ขี้โมโห ก็จะเรียกไก่จำนวนกี่ตัวเยอะมากสิบตัวมั้งนับไม่ทันนะฮะก็เยอะกี่ตัวเนี่ยอ๋อเก้าตัวนะครับ <coughs> โดยไก่เก้าตัวเนี่ยก็จะมี เอช พี น้อยมากนะครับ แต่ข้อดีก็คือถ้าคู่ต่อสู้เป็นแบบไปเจอตัวที่มันตีทีละตัวเนี่ยไม่ได้ตีหมู่เนี่ยนะครับ ไก่เราก็จะทำ damage ได้สูง และกว่าคู่ต่อสู้จะเคลียร์ไก่เราทีละตัวเนี่ยนะครับ ก็ตายไปก่อนแล้วนะ อย่างอันเนี้ยในในตัวอย่างก็คือเขาเคาน์เตอร์พวกตัวที่มันตีช้าๆนะครับเราไล่แค่สองเองนะครับ โดย talent เนี่ยผมเคยพูดในอันที่แล้วแล้วนะครับว่าในคลิปก่อนหน้านี้ว่าเออมันจะมี skill Snackify อันแรกก็คือเราสามารถไอ้ไก่ของเราเนี่ยนะครับ เราสามารถให้ตัวละครมินิที่เป็นชนิด Beast หรือสัตว์นะครับ มากินไก่เราได้เพื่อ heal เอช พี ตัวเองนะครับเหลืออันที่สองก็คืออ่าทับวางเป็นกรงไว้นะครับ โดยไก่จะยังไม่ออกมาจนกว่ากรงจะแตกนะครับ ส่วนอันที่สามก็คือให้ไก่เรามีความสามารถ Fury นะครับ โดย Fury ก็คือความสามารถจะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า attack speed นะครับ หรือความเร็วในการโจมตีทุกครั้งที่โจมตีนะครับ สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยจะเพิ่มทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้ายิ่งตีเยอะก็ยิ่งตีเร็วนะครับ ก็ค่อนข้างดีเลยนะ ผมว่าอันสุดท้ายเนี่ย คือถ้าได้ตีเมื่อไหร่นะโหทำ damage ได้สูงเลย เพราะมันมีเยอะด้วยนะครับ เราไว้แก้ทางตัวละครพวกแทงที่ตีช้าๆนะ แล้วไม่ได้ตีหมู่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมเล่นต่อไป ตัวต่อมาชื่อว่า <coughs> Blackrock Pyromancer นะครับ Blackrock Pyromancer เนี่ยเป็นตัวตีไกลนะครับ แล้วตีไกลแล้วตีหมู่นะครับ โดยจะยิง <coughs> ลูกไฟนะครับ ที่เป็นแบบ เอ โอ อี แบบหมู่นะครับ ใส่คู่ต่อสู้นะครับ <coughs> ตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะ เหมาะนะครับที่จะไว้หลังแท้งหรืออะไรแบบนี้นะ เพราะว่ามีมีความเปราะบางค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ไว้ตีกับพวกพวกที่อยู่เป็นกลุ่มนะเห็นไหมในในในตัวอย่างวิดีโอที่เขาโชว์ให้ดูเนี่ยนะครับ ไว้เคาน์เตอร์พวก Murloc นะครับ พวก Harpy นะครับที่บินแล้วอยู่เป็นหมู่นะครับ โดย ตีทีเดียวเนี่ยหายหมดนะครับ เพราะว่ามันตีหมู่ด้วยนะ โดย talent เนี่ยนะครับ ก็ไอตัวนี้มันเป็นแบบ Elemental ด้วยนะครับ ก็คือทะลุเกราะนะครับ Elemental เนี่ย สามารถเหมาะแก่ การทำ damage แบบทะลุเกราะสำหรับพวกที่เจอกับพวกศัตรูที่เกราะเยอะๆนะครับตัวต่อมานะครับก็เป็นตัวตีไกลเหมือนกันนะครับ ชื่อว่า Fire Hammer นะครับ โดยอันนี้จะไม่ตีหมู่นะครับ เป็น เป็นตี Single Target นะครับ หรือว่าตี ใส่ศัตรูตัวเดียวนะ ก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะครับ ระหว่างตัวนี้ กับตัวเมื่อกี้นะครับ ตีหมู่ แต่อันนี้ก็จะทำ damage ได้สูงกว่านะครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วย กับการที่ไม่ตีหมู่นะครับ เหมาะแก่การตีตัวบินที่ไม่ได้มาเป็นหมู่หมู่แล้วก็ มี เอช พี ที่สูงนะครับ โดย Talent ก็จะมี มีสามอันนะครับ อันแรกก็คือ ยิงตัวที่บินได้แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันที่สองก็คือ Fury นะครับ ทำให้ Fury เนี่ยสูงสุดได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โดย Fury อย่างที่อธิบายไปก็คือตัวนี้เนี่ยมันมีความสามารถ Fury คือ ยิ่งตี ยิ่งยิ่งตีบ่อย ยิ่งตีเร็วขึ้นนะครับ โดยอันนี้ก็จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะตีเร็วขึ้นได้สูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ถ้าตัวนี้ talent อันที่สามนะครับ ถ้าตัวนี้ ถึงสามารถตีเร็วจนถึงขั้นสูงสุดแล้วนะครับ ตัวละคร ตัวนี้นะครับ มันจะ level up นะครับ ในการต่อสู้นั้นๆทำให้ มี เอช พี และ ดี พี เอส ที่สูงขึ้นครับผม อ่าเนี่ยครับ <laughs> มันจะมีเขียนว่า Fury เลยนะ ถ้าถ้าเราดูอธิบายเนี่ยก็คือเป็นแบบไม่ต้องอัพ talent ก็มีความสามารถ Fury อยู่แล้วนะแล้วนะครับ ใน ในตัวละครนี้ <coughs> อันต่อมาไล่สี่เป็นมังกรนะครับ มังกรตัวนี้เป็นบินได้อยู่แล้วนะเป็นมังกร และมังกรที่ตีหมู่ด้วยนะครับ ก็ ไว้เหมาะเคาน์เตอร์ ตัวละครที่ที่มากันเยอะๆนะฮะ ก็จะคล้ายๆไอ้ตัวที่ยิงไกลเมื่อกี้แต่อันนี้เพิ่มขึ้นมาคือมันบินได้ด้วยนะครับ โดย talent ก็มีอยู่สามอันนะ อันแรกคือ Mother Deck ก็คือ เมื่อบินบินไปก็จะไข่ออกมาด้วยนะครับ จะมีตัวเวฟนะครับหรือลูกลูกมังกรเนี่ยออกมาเรื่อยๆ เป็นไข่มังกรออกมาเรื่อยๆ อันที่สองก็คือ Talent ที่สองก็คือสั่งให้มังกรเนี่ยไม่ไปไหนนะครับ เกาะอยู่บน เฝ้าเฝ้าเฝ้าป้อมเราเลยนะครับ มังกรเราก็จะอยู่แค่ป้อมนะครับ แล้วก็ป้องกันป้อมของเรา อันที่สามก็ทำให้เกิดความสามารถ burn ด้วยนะ ก็คือเผาไหม้นะให้คู่ต่อสู้ที่โดนตัวนี้ตีเนี่ย โดน damage over time หรือโดน damage เรื่อยๆ ในทุกๆวินาทีนะครับ <coughs> ตัวนี้ก็มีค่าร่ายที่สี่นะ ในในเจ้า คนทำคลิปเนี่ยนะครับเขาก็อธิบายว่า ถ้าใช้กับ ตัวละครฮีโร่นะครับที่ ที่สนับสนุน deck flying นะเขาก็หาอยู่ว่านะอย่างตัวนี้นะครับฮีโร่ที่ชื่อว่าเลนแบ็คแฮนเนี่ยนะครับ เขาบอกว่า ความสามารถของฮีโร่ตัวนี้ <coughs> คือทำให้ ตัวละครที่บินได้นะครับในใน deck ของเราในทีมของเราเนี่ย มีโก ใช้ใช้โกในการร่าย ตัวมินิเนี่ยนะครับลดลงหนึ่งหน่วยนะครับ แต่ไม่สามารถลดลงต่ำกว่าสองได้นะครับ ซึ่งถ้ามีฮีโร่นี้เป็นหลักแล้วใช้มังกรตัวเมื่อกี้นะครับ จาก จากค่าร่ายสี่นะครับ ก็จะ ค่าร่ายก็ลดเหลือแค่สามนะครับ ก็ จะทำให้มี value ในการร่ายเนี่ยยิ่งคุ้มเข้าไปใหญ่นะ ก็เผื่อไว้จัด deck Black Rock Flying อะไรเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็จะร่ายแค่สาม ไอตัวต่อมา ตัวนี้มีความสามารถพิเศษ ด้วยนะครับ ก็คืออ่ะตัวนี้ร่ายหกเลยนะ บอกไว้ก่อนคือร่ายสูงมากนะครับ เป็นตัวแท้งนะครับ ตีใกล้นะ ตีอากาศไม่ได้ แต่ข้อดีของมันเลยคือ ถ้าตัวใดตัวหนึ่งตายแล้วอีกตัวไม่ตายเนี่ย ไอตัวที่ตายไปนะครับ มันจะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นในการจะฆ่าไอ้ คอฮาวเราได้เนี่ย เราต้องฆ่าสองตัวนะครับ ในเวลาพร้อมๆกันหรือใกล้ๆกันนะครับ ถ้าฆ่าตัวเดียวแล้วอีกตัวไม่ตายเนี่ย ไอ้คอฮาวของเราเนี่ยนะครับ จะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ ชุบชีวิตขึ้นมาได้เลย เพราะฉะนั้น เอ่อค่อนข้างโหดนะ ถ้าเกิด คู่ต่อสู้ไม่สามารถแก้ทางตรงนี้ได้นะครับ โดยมันก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆเลย ไม่จำกัดครั้งเลยนะ อันนี้ก็จะถ้าใครเล่น World of Warcraft เนี่ยนะครับ เออมันก็จะมี monster นี้อยู่เหมือนกันนะ เป็นม็อบนี้เหมือนกัน ก็จะคล้ายๆกับการต่อสู้บอส คอฮาวเนี่ยในเกม Warcraft นะเรา โดยเรา World of Warcraft เนี่ยเราก็ต้องฆ่าบอสตัวนี้ให้ได้ในเวลาพร้อมๆกันนะครับผม อ่าเนี่ยนะครับ มีความสามารถ resistance ด้วยนะ แล้วเกิดใหม่เห็นไหมแล้วก็แทงนะครับ เลือด ที่เลเวลสิบเอ็ดเนี่ยก็ สามพัน กว่าเลยนะครับทำ damage ได้ ดี พี เอส ประมาณ สองร้อย เดินช้านะครับ ซึ่งอันเนี้ยยิ่งเก่งนะ ถ้าไปอัพ talent นะครับ โดยอันแรกเนี่ยนะครับ อ่าก็คือ Fiery Rebirth นะครับเมื่อเมื่อเจ้าคอฮาวเราเนี่ยเกิดใหม่นะครับ ก็จะ ทำ damage ตอนเกิดขึ้นมาด้วยนะครับ อันที่สองก็คือ ทำ damage ได้เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า เจ้า คอฮาวของเราเนี่ยอยู่ใกล้ ใกล้ในพื้นที่เราเช่นในในป้อมปืนเราหรือ Meeting Stone นะครับของเราก็ คือถ้ามาอยู่เอาง่ายๆว่าเหมือนหมาเฝ้าบ้านนะถ้าอยู่ใกล้บ้านเราเนี่ยตีแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอันสุดท้ายนี่ผมว่าโคตรโหดนะครับ Resurrection Range is unlimited ก็คือ ปกติเนี่ยไอหมาสองตัวเนี้ยมันควรจะต้องอยู่ ใกล้กันนะครับ มันถึงจะเกิดได้แต่อันนี้นะครับ สมมุติมีเหตุการณ์อะไรที่มันทำให้ไอ้สองตัวนี้วิ่งกันไปคนละเลนนะครับ เลนซ้ายกับเลนขวาอยู่ห่างกันมากๆ ถ้าเราอัพ talent เนี่ยนะ ก็จะสามารถทำให้ หมาเนี่ย เกิดได้แม้จะอยู่แม้หมาสองตัวนี้จะอยู่ห่างกันนะครับ ซึ่งถ้าเราแยกได้เนี่ยแล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยต้องพยายามแยกตัว damage มาฆ่าหมาของเราที่อยู่ห่างกันด้วยนะ ก็ยิ่งทำให้โอกาสรอดของหมาเนี่ยเยอะขึ้นนะครับ ถ้าเราสามารถบังคับให้หมาวิ่งไปคนละเลนได้นะหรืออยู่ห่างๆกันได้ ส่วน skill วันนี้เป็น skill เวทนะครับ ร่ายหกเลยนะ ชื่อว่า Living Bomb นะครับ ผมมองว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือ มันก็จะเหมาะกับการใช้ใส่คู่ต่อสู้ที่ อยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มนะครับ โดย คู่ต่อสู้จะระเบิดนะครับ แล้วก็ทำ damage หมู่นะครับ ให้คู่ต่อสู้รอบๆ โดน damage ด้วยนะ แต่ก็ผมว่าเงื่อนไขใช้เนี่ยมันยากหน่อยนะเพราะเพราะบางทีคู่ต่อสู้ไม่ได้เดินมาพร้อมกันอย่างเงี้ยนะแต่ละตัวเดินเร็วเดินกลางเดินช้านะครับ ความเร็วเดินไม่เท่ากันนะครับ แล้วไล่ตั้งหกเนี่ยเราไปเรียก มิมินิโหดๆมาดีกว่าไหมนะครับพอแล้วอันนี้ก็ก็เป็นเวทด้วยนะมีเงื่อนไขค่อนข้างเยอะถ้าเรามาดู talent กันนะครับเผื่อมันจะทำให้มันดีขึ้นนะอ่ะอันแรกนะก็คือทำให้คู่ต่อสู้ถ้าโดนเนี่ยก็เดินช้าลงนะครับ อันที่สองก็คือ เอ่ออ๋อ damage อันที่สองก็คือค่อนข้างจะดี ก็คือทำให้เมื่อระเบิดไปแล้วเนี่ย ไอ้ไอ้ศัตรูที่โดน damage ด้วยเนี่ยก็ติดติดสภาติด สภาวะ Living Bomb ด้วยนะครับ ส่วนอันที่สามก็คืออ๋อ อ่าศัตรูที่โดนก็จะโดน สิบ damage burn ด้วยนะครับ ก็ผมมองว่าอันนี้ก็คือถ้าไม่อัพ talent เนี่ยผมมองว่าไม่ดีนะ แต่ถ้าอัพ Chain Reaction หรือ เออ Chain Reaction อันที่สองเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้เกิด Living Bomb เนี่ยกระจายไปโดนใส่ อ่า monster คู่ต่อสู้ด้วยนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้เดินมาเป็นแถว ห่างๆเนี่ยก็อาจจะทำให้ Living Bomb เนี่ยต่อเนื่องไปเรื่อยๆอยู่ได้นานเลย ก็อาจจะคุ้มขึ้นมาหน่อยนะกับการไล่หกนะครับ แต่ผมมองว่าถ้าไม่อัพ talent เนี่ยก็ก็ไม่คุ้มนะครับ ไล่ตั้งหกเลยนะครับ อ่ะ โอเค อันนี้พูดถึง Mountain Giant บ้างเป็นตัวแท้งนะครับ โคตรแท้งเลยนะไล่หก แล้วก็เดินช้านะครับ แล้วก็ทำ damage เป็นตัวแบบ แท้งโดยสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ Mountain Giant นะครับ โดยอ่ะเดี๋ยวผมไปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะอ่านความสามารถนะผมมีอะไรเพิ่มเปล่าจำไม่ได้ อ่า โอเค ไม่มีอะไรนะครับ เหมาะที่จะเอาไป tank tower นะครับ ตีใกล้แล้วเลือดสูงถึง เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ถ้าที่เลเวล ที่เลเวลสิบเอ็ดนะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็มีมีความสามารถ armor ด้วยนะ ก็คือกัน damage ได้ดีนะ แต่ก็จะแพ้ทางพวกที่ ตีมาเป็น Elemental นะครับ และมีความสามารถ Siege Damage ด้วยนะครับ Siege Damage ก็คือ ตีพวกป้อมเนี่ย ทำ damage ได้รุนแรงขึ้นนะครับ เรามาดู Talent กันดีกว่า เขาจะอัพพูดถึง Talent ของตัวนี้ไหมนะครับ เออเขาไม่ได้พูดไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไร แต่ตัวนี้ก็ก็ถ้าใครอยาก เอาตัวนี้มานำนะครับ แล้วก็พวกตีไกล มาเดินตามเนี่ย ผมว่าก็ death ball ได้โหดอยู่นะครับอ่ะวันนี้เป็น ตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับของ part ที่หนึ่งนะครับของคลิปอธิบายตัวละครนะครับ อันนี้เป็นความสามารถเออเป็นตัว Flame Walker นะครับ เป็นตัวยิงไกลนะครับ เหมาะไว้แนวหลัง แล้วก็สามารถยิงเป็นแบบ ลูกไฟ แบบโดนโดนหมู่นะฮะเป็นแบบใครมาผ่านทางเนี่ยโดน damage หมดเลยนะครับ เป็นแนวยาวนะครับ ก็เนี่ยนะทะลุไปเลยนะ เหมาะที่จะไว้เคาน์เตอร์ เอ่อเจ้า Necromancer มากนะครับ ไอเจ้าตัว เดี๋ยวจะพูดในคลิปต่อไปนะครับ เป็นตัวที่ไว้แบบ ปลุก ปลุกโครงกระดูกได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย มันทะลุมันทะลุไปเลยนะทะลุ ทะลุ ตัวละครทุกตัวละคร ใครมาอยู่ในระยะก็จะโดนนะครับ โดย talent เนี่ยก็จะมี สามแบบนะครับ อันแรกก็คือถ้าตัวโดน damage เนี่ยจะเดินช้าลงนะครับ ซึ่งทำให้ก็ดีนะทำให้ คู่ต่อสู้ที่ตีใกล้ มาถึงมาถึงตัวละครเราได้ช้าลงเราอาจจะทำ damage ได้สูงขึ้นนะครับ ส่วน skill ที่สองก็คือ Engulf Engulf ก็คือ ทำให้คู่ต่อสู้ที่โดนเนี่ยติดสถานะเผาไหม้นะครับ ก็โดน damage over time ส่วนอันที่สามผมว่าดีสุดเลยนะครับ ก็คือ ทุกๆครั้งที่ตีสำเร็จเนี่ยนะครับ จะทำให้ระยะของลูกไฟเนี่ยนะครับ ไปไกลขึ้นนะครับ แต่จะถูก reset ความสามารถระยะเนี่ยก็ต่อเมื่อตัวละครนี้เดิน ก็คือถ้าไอ้ตัวนี้เนี่ยมัน ตั้งหลักนะครับ ยืนอยู่นิ่งๆนะครับ แล้วตีเนี่ย ตีรัวๆเนี่ยนะครับ เจ้า ระยะมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยจะยืนก็คือถ้าเอาไว้หลังแทงอย่างเงี้ยแทงรับ damage แล้วตัวนี้ยืนยิงยืนยิงแบบไม่ขยับไปไหนนะ ระยะก็ยิ่งไกลนะครับทำให้ยิ่งโดนคู่ต่อสู้ที่อยู่หลัง โดน damage เยอะไปอีกนะครับผม อ่ะโอเคครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ คลิปแรกนะครับ ก็ยังมีอีก เออน่าจะคลิปนี้น่าจะ <laughs> ผมน่าจะพูดสักสองสามคลิปเลยนะ เพราะมันยาวนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ให้เพื่อนๆที่สนใจจะเล่นเกมนี้นะครับ ได้เข้าใจตัวละครคร่าวๆนะครับ ถ้าชอบก็ฝากไลค์ให้ด้วยนะครับ และถ้าชอบเกมนี้ก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวทำคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับ โอเค แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณแมนทิอุสด้วยนะครับ ถ้าใครอยากไปดูต่อนะครับ หรือ ศึกษาฟังที่เขาพูดในความคิดเห็นที่เป็นเวอร์ชั่นฝรั่งของเขาก็ไปดูได้นะ ผมจะให้เครดิต เพราะอยู่ใน รายละเอียด ของคลิปนะครับ สามารถกดไปดูchannel หลักของเขาได้นะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ